สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Altis 1.8E ปี 12.13 นะคะ ราคาค่าตัวถูกๆนะคะอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ใครที่ชอบรถสายแต่งห้ามพลาดเลย คันนี้นะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับสปอยเลอร์ล้อแม็กเท่ๆสวยๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวด ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถสีดำสวยๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ป้ายทะเบียนบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานคร ในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลย ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะคะ ได้เป็นแม็กซิ่งนะคะ แม็กพร้อมลุยเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ คันนี้สวยจริงราคาถูกด้วยนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตู4ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ติดในส่วนของกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมทั้ง 4 บานประตู ติดฟิล์มมาเรียบร้อยเลย คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ กระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะสำหรับภายในนะคะ ภายในของรถคันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีเบจนะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟตัดหมอกหรือไฟสปอตไลท์เปิดได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะคะ เขาติดเพิ่มมาให้นะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ในส่วนของเลขไมล์รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ หน้าตากุญแจนะคะ เป็นกุญแจหัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลขไมล์เท่าไหร่ สักครู่นะคะ มา เลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 201,923 กิโลเมตรนะคะ ไมล์อาจจะเยอะหน่อยเนาะแต่ว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ถ้าเทียบกับปีแล้วเนี่ย ไม่เยอะมากนะคะคันนี้ไมล์210,000 กิโลนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM นะคะ เสียบสาย AUX ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลยนะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ สวยเลยนะ คันนี้ราคาถูกๆ ผ่อนสบายๆด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีเบจนะ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้า เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ กันเลยนะคะ สวยๆ คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้นะรับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ รถสวยจริงๆนะคะคันนี้ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งด้วยนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ราคาถูกๆผ่อนสบายๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ยังผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดต่ออยู่นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยค่างวดเบาๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของรถคันนี้นะคะ รถสวยๆเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟทับทิมพร้อมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลัง 2 จุดนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้แล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะติดอยู่ตรงสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะ สวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบบอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ การันตีให้เลยนะ รถไม่เคยจมน้ำนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ สวยเลยคันนี้ราคาถูกด้วยนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ขอบยางต่างๆ รอยซีลจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาถูกๆนะคะ 279,000 บาทนะคะผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวด ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวด หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซีนะคะ 139 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้นะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมการันตีให้เลยคานหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย สวยๆนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สวยๆเลย ฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ กับรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.8E ปี 12.13 นะคะ ราคาอยู่เพียง 279,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวด ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ